จัดการ
แชร์ครับ ขึ้นหรือยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ เค
ในคอมเมนต์
สวัสดีครับเซียนผ้าเลยนะครับโอ้โห เซียนผ้าสวัสดีครับผม วันนี้มาเทสนะหนึ่งคนดู สองคนดูสิครับผม
แชร์ได้หมดเลยไหมเนี่ยจะโดนบล็อกปะวะ
ไม่โดนหรอกมั้ง แชร์เถอะอันนี้ตัวตัวนี้
เป็นร้อยเลยนะเนี่ย
สวัสดีครับผมสามคนดูโอ้โห เดี๋ยวผมให้เพื่อนผมไปตัดนะครับรอสักครู่เดียว
ขออีกสักสามนาทีสี่นาที
โอ้ยลง YouTube มันนานนะครับ
speed ไงคูณสอง
โอ้ยอย่าตัดเลยลงทั้งดุนนี่แหละ
สักครู่นะครับ
สวัสดีครับสี่คนดูรอสักครู่นะครับยังมันภาพไม่ได้ค้างนะครับ
คอมเมนต์เข้ามาได้ครับสอบถามได้เลย
ครับผม สเวตเตอร์ก็ยังมีนะครับ
ครับผม ป้ายนี้เป็นสเวตเตอร์ฮูดครับ
พูดพูด
กดไลค์กด อุ๊ย โดนแล้วครับ <laughs> โอเคครับผม
อ๋อ ครับ ครับ
เรียบร้อย
เดี๋ยวเพื่อนผมไป เดี๋ยวเพื่อนผมเอียงเลยครับต้องนั่งเปล่า
เรียบร้อยนะครับ ฮะ
ต้องนั่งเปล่า
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปแล้วนะครับ
ร้อยสองแชร์นะครับผม
ครับผมคนดูก็ลดลงอีกแล้วนะครับพอแชร์เสร็จ
อ่า สองคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
เอากี่คนเปิดดิ
แชร์นะครับ ผมไม่ต้องกี่คนแล้วครับ
เปิดเลยนะ
เปิดเลยครับผม อ้าวกรรไกรหายนะครับ
ไม่หายอยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ
อย่าเสียเวลา อย่าเสียเวลา
อุ้ยแนวนี้เหรอแนวนี้ผ้าร่วงมาเลยนะ
มันต้องยังไงวะ
ต้องแนวนอน โอ้โหดูครับ ของแท้ โอ้โห ตื่นทั้งตึกครับอันนี้
สอบถามได้ครับผม
ผมดูคอมเมนต์อยู่ครับ สวัสดีครับสี่คนดูมาลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ขอป้ายหน่อยครับ
อ่า สี่สิบห้ากิโลนะครับ
ครับผม ได้นะ เป็นฮูด
สเวตเตอร์ฮูดนะครับ
สเวตเตอร์ฮูดนะครับผม
โอ้ยสภาพผ้า
สเวตเตอร์ฮูดนะครับ เราวางไว้ตรงนี้เลยครับ ต้องดึงนี่ออกก่อนป่ะ ดึงเส้น
ได้ได้ครับ
โอ้ฮูดนะครับฮูดห้าคนดูสวัสดีครับ
ใกล้หน้าหนาวแล้วใช่ไหม
เพื่อนผมอะ
เพื่อนผม
ขี่ไปเชียงคานอะ
เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เชียงคาน
เพื่อนพี่ใหม่อะพี่ใหม่ผมจะขี่ไปเชียงคานอะเดี๋ยว
เอาเชียงใหม่อยู่ปะเนี่ย
เชียงใหม่โอ้ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า
โอ้ลายอันนี้นะ
โอ้ย
น่ารักอ่ะ โอ้โห ภาพอย่างใหม่เลย
น้องกวาง
ใส่เล็กไปนิดนึง
เขาบอกว่าเป็นเบอร์สองนะครับ
ใช่ครับ
เป็นแจ็คเก็ต โอ้ยแจ็คเก็ตอีกแล้ว สเวตเตอร์ฮูดนะครับ วิไลมิกกี้เมาส์อ่ะอ๋อไม่ใช่
สเวตเตอร์ฮูด มีฮูดตัวนะครับ ใส่ขับมอเตอร์ไซค์ อืม กันแดด
ห้าคนดูสวัสดีนะครับ แชร์ได้แชร์เลยนะครับ
นี่
มันมีหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยตัว
หนึ่งร้อยตัวสี่สิบห้ากิโล
โอ้นี่ป้ายป้ายห้อยอยู่เลยนะ
อืม
โอ้ย
มาดูว่าออกอะไรบ้างนะครับ นี่ฮูดฮูด
มันจะมีปนแบบมีซิปแล้วก็ไม่มีซิปนะ โอ้ย สวยครับ
สภาพผ้าใหม่มากเลยเนี่ย
เบอร์สองอ่ะ
อืม
ผมว่า สวัสดีครับหกคนดู
สีแบบสดๆเลยนะ
สั่งได้เลยนะครับเนี่ย หยิบตัวนี้ให้หน่อยครับ
โอ้ ยอม
นี่
เดี๋ยวดูก่อนซิปซิปแตกก่อนนะ <laughs> อ่าซิปไม่แตก
โอ้ยโถ
เบอร์สองนะครับ เฮ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวย อืมตัวนี้สวยเลย
ผ้าดำ
นี่ลายฟอนต์ก็มา ผ้าผ้าใหม่กริบกริบเลย
ใครที่หานะ ใครหาสเวตเตอร์ฮูดงานฟอนต์นะ
ครับผม
แต่ก็ไม่ได้ว่าจะออกแบบนี้ทุกลูกนะ อืม ยิงไปเลย ตัวนี้น่าสนใจ โอ้ไซส์เล็กไป
เล็กใหญ่เล็กใหญ่
คัดไซส์นะครับผม
ชาใช้ชาใช้
คัดสี คัดไซส์
นี่ตัวนี้ยังสวยเลยสีแดง
โอ้ย เหมือนทีมเลยอะ เบสบอลหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่ซิปมาเนี่ยสอบถามเข้ามาได้นะครับขึ้นคอมเมนต์ได้นะ
โอ้ใช่ครับห้าคนดูนี่
โอ้ยห้าคนแล้วเหรอ
สุดยอดเลยครับ สุดยอดห้าคนดูแค่นี้ผมก็ดีใจครับ อุ้ยนกว่ะ เอาตัวนี้
จะได้หลุด
พูดพูดหายแล้วครับ พูดหาย พูดหายครับ โอ้ยดีว่ะ ดีงาม ขายตลาดนัดได้ครับเนี่ยอ๋อ
ครับ
ล่าสุดผมไปเดินตลาดวันศุกร์ เอ่อ วัดท่าข้ามมานะครับ มีคนขายอยู่นะครับพวกนี้
อืม
โอ้ยว่ะ
ดูเรื่อยๆครับผม ยังไม่ได้ครึ่งเลยนะครับ โอ้มาไนกี้
โอ้แยกแยกแยกเลยไนกี้
สกรีนอย่างดีอ่ะ
โอ้ว่ะ
สวยด้วย
แต่
แบรนด์เริ่มมาครับ แบรนด์เริ่มมาแล้ว
ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ แต่น่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล เด็กตัวนี้ เหมือนไม่ เหมือนไม่เคยนี่เลยว่ะตัวเนี้ย
ไม่เคยใส่อ่ะ ดูตรงนี้ดิอย่างดิบเลยอ่ะ
สกรีนดีมาก
ดูข้างหลัง
โอ้ย แยกไว้ถ่ายรูปซะหน่อย แยกไว้รีวิวนะครับ
อืมมา
แก๊งไหนเนี่ย แก๊งฉลาม เอ้ย แก๊งจระเข้อะไรปะเนี่ย
เริ่มสวยแล้วนะ
เริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มมาแล้วนะครับ
อืม
มี เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยตัวแน่นอน
โอ้ โหฟอนต์ อะไรเนี่ย แคนาดา
โอ้ย พิมพ์มาได้นะครับ
ครับผม
โอ้ปัก สวยมาก มองเห็นไหม
สภาพดีดูซิปดิซิปยัง ซิปเหมือนไม่เคยรูดเลยอะ
เอาของดีมาอีกแล้ว หาของดีมาอีกแล้ว
เบอร์สองนะแต่ซิปเหมือนไม่เคยรูด ไม่มีรอยทองถลอกเลย
ครับ ยังมีให้ลุ้นอีกเยอะครับ
อุ๊ยอันนี้มันนานไปหน่อยนะ นานไปหน่อยสกิน เนี่ยเพิ่งเจอตัวแรกที่สกรีนเป็นอย่างเงี้ยฮะ
นี่เป็นอาร์โชว์หน่อยแชมเปี้ยนอะ แต่
ซี จี Champion ซี จี Champion
ตัวนี้ฮูดมีไหมฮูดมี สี่คนดูนะครับต้องแชร์ให้ผมนะ ตอนนี้ ดูหน่อยแบรนด์หรือเปล่ากิลเด้นนะตัวนี้พื้นเลยพื้น
นี่สีสวยอ่ะปาดปาด ให้ดูไงวะเนี่ย
มาอีกตัวหนึ่ง โหซิปนี่
สภาพผมให้ประมาณประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
เก้าสิบเลยเดียว
อืม สภาพใหม่สุดยอดอ่ะ ยังไม่มีขาดเลยนะ อืมสวยนะตัวนี้
โอ้โห อาจจะโชว์โชว์โชว์ โอ้โหใน
Adidas Adidas ครับ Adidas
เฮ้ย ไหนกี้ครับงานปากครับ สามคนดูดูกันแบบ โอ้
อันนี้เหมือนแบบนักฟุตบอลใส่เลยปะ มันมีแบบนี้ด้วย
ไม่มีซิปเหรอเนี่ย
อืม
แบบสวมเข้าไปเลยเหรอ
สวมไปเลย
โอ้ไนกี้ ไนกี้สองตัวนะครับอันนี้ นี่
อะไรไม่ได้ไหนหัวหาย
ทะเลเหรอ
งานฮาวายอ่ะ นี่ดูโห
อ๋ออีราฟอีราฟอ่ะ
Mountain Zoo
นี่
มาละลายพางมาแล้ว
พี่เพื่อนผมต้องแบบ แข่งกับเวลานิดนึงนะครับเพื่อนผม
อืม นะครับนี่ก็สวย ไซส์ออกคละไซส์นะครับผมเล็กใหญ่เล็กใหญ่
แต่แต่ผ้านี่คือดีมากสกรีน
อืม
โอ้โห
ข้างหน้าดูข้างหลังครับ ข้างหลังนี้เลย
แนะนำให้ได้มาแล้วก็เอาไปซักนะครับ
ดูซิปดิซิปแบบ โคตรใหม่อ่ะ
ทำความสะอาดนิดนึงอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่เอาไว้ถ่ายรูปก็ได้
โอ้อะอาหารเลยอ่ะ ใช่ป่ะอ๋อไม่ใช่โถ่เอ้ย คิดว่าใช่ครับ
ผมว่าแล้ว ลืมอะไร
สิ่งสำคัญนะครับ อันนี้สำคัญจริงๆ
เปิดมาเป็นร้อยลูกครับ แต่ก็ยังลืม ลืมใส่แมส
อ่า อุ้ยหลอกดีนะครับ ผ้า ซิปไม่เสียเลย หรือว่าผมเอามาอาจจะโอ้ย
ดูไปก่อนก็ได้เดี๋ยวติดติดซิปให้
ตัวนี้สวยกว่าสกรีนแขน
คอมเมนต์ขึ้นมาก็ไม่รู้นะนะ
อ๋อไม่รู้ครับ สามคนดู ตัวนี้เป็นโอ้แบบ ส้มสู้อ่ะ ส้มสุดใจครับ ตัวนี้ผมบอกเลย
อ๋อไนกี้อีกแล้วครับ ไนกี้อีกแล้ว
ตัวนี้ไม่มีอะไรธรรมดา
ป้าไนกี้เลยนะ
ไนกี้ได้มาสามตัวนะ สวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ คนแบรนด์นะ
ได้แฟนได้แบรนด์มาก็ถือว่าโชคดีครับ อุ้ยนี่มัน อันนี้ไนกี้อีกแล้วนี่ โอ้โห เดี๋ยวผมหาป้ายก่อน
สเวตเตอร์ฮูส
ผมไม่รู้ว่าป้ายอยู่ไหน ดาว
องกองกอ
โอ้ยสกรีนอย่างสวยอ่ะ
เป็นไง
มาได้ไงอ่ะ โอ้ยไม่ช่วยฉันหน่อย
โอ้นี่ไงดูดูดู โผล่มาอย่างนี้
ทันเดิม
Under Armour ครับ
อ๋ออีกตัวหนึ่ง
อุ้ย Under Armour ครับ
มีซักหน่อยนะครับ
นี่เบสบอลเลยตัวเนี้ย ของจริง อืมห้าคนดูมีใครบ้างเนาะ มีใครบ้างเอ่ย อยากรู้อะไรสอบถามทางเพจทักเพจมาได้นะครับ
อุ้ย
โอ้ทิชเชอร์
เอชเดี๋ยวขอดูป้ายก่อนนะครับที่มันชอบทำ
ป้ายดำ
ทำเหมือนนะผมคิดว่า อาจจะ อาจจะไม่ใช่นะครับ น่าจะงานเลียนแบบมากกว่า
อะไรครับเนี่ย
เอาฮูดไปตัวหนึ่ง
โหมันคือมันอัดมันนานจัดอะ อืม
อันนี้ สีแดงโอ้ สีแดงอุ้ยเหมือนกันเลยว่ะ
อืมเสื้อแฝดเสื้อแฝด
อุ้ยมาว่ะ สวนบล็อกว่ะ โอ้ฮูดด้วยนะ
เอออะไรครับเนี่ย อ๋อมันเป็นลายของมัน
งาน ป้ายนะ ขายอยู่สองเหรียญนะครับ หรือสองร้อยว่ะไม่รู้ อ๋อห้าคนดูนะครับมา รีวิวเดี๋ยวแยกอีกรอบนึงนะ
เบสบอล ออกคลาสไซส์นะครับ เล็กใหญ่เล็กใหญ่ไนกี้ด้วยเลยนะ
มาอีก
ไม่เลวเลยนะเบอร์สอง
สกรีน หน้าหลัง รูท ปิดมีซิปบ้างไม่มีบ้างครับ
ส่วนส่วนน้อยที่ไม่มีอ่ะ
อันนี้ก็แชมเปี้ยนอีกแล้ว กองมันเริ่มอีกแล้วนะครับผม ตัวไหนไม่ค่อยมีอะไรน่าจะไม่มีนะ
สอบถามมาได้นะครับ พิงค์อะ พิงค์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 
โกยไม่มา
สปอตไลท์ นกฮูกไว้นกฮูกไว้
หน้าหลังอีกแล้ว
ดำสนิทอะ
อเมซอน
งานฟอนต์นะครับงานฟอนต์ก็มีนะ
ยืดตัวนี้แล้วกัน
มี hood ด้วยนะ สเวตเตอร์ฮูดครับ
ส้มสุดใจครับมาตัวนึง
ออกรวมๆนะครับ
แต่สกินดีมาก เสียนิดหน่อย สิบสองคนดู อ้าว แล้วผมจะเปิดหมดแล้วเนี่ย คนดูเยอะอยู่ผมนะแต่ผมช้าเล่น
ดูฟอนต์เนี่ยฟอนต์สวยมากเลยงานฟอนต์งานฟอนต์งานฟอนต์มีหลายตัวนะ เบอร์สองครับผมสอบถามได้เลย
อุ้ย โอ้ตกใจคิดว่าจอห์นเดีย เห็นสีไม่ได้ อันนี้นะครับ ป้ายนี้นะ สำหรับดูนะ ฮูดนะครับ แคปมาได้เลย ทักมาหาผมได้เลย สั่งวันนี้ ส่งพรุ่งนี้
ครับผม
ถ้าโชคดีก็ส่งวันนี้ให้เลย
ครับนี่ Under Armour ผ้าขาวด้วย
โอ้โหโชว์
ข้างหลังสวยมากเลยผมชูให้ดูแป๊บหนึ่งนะ
อุ้ย
Under Armour ครับ
อุ้ย เอ๊ะ
<laughs> นี่ดูตัวนี้สวยอะสวยมาก
แชร์ได้แชร์นะครับแชร์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ดู ปักแบบเนี้ย จะมีเลอะหน่อยนะ ซักก่อน
ซักก่อนใส่ หรือว่าใส่ก่อนซักก็ได้นะครับ
ซักก่อนขายนะ อันนี้ตัวสุดท้ายนะครับจะหยิบ
ไม่ได้นับว่ากี่ตัวนะ แต่ว่าประมาณร้อยร้อยสิบสี่สิบห้าโลประมาณนี้
โอ้ร้อยร้อยตัวพอครับ เก้าสิบถึงร้อยตก
ตัวมัน
ยี่สิบเก้าบาท
อืม
ผมขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะ
ครับ
โอ้โห ตบมือตื่นนะฮะ ตื่นเลยครับ ดู คอมเมนต์ได้นะครับ ไม่ ไม่ว่ากันนะครับผม เอ๊ะ หรือว่ามันไม่ขึ้นหรือ
ป้ายมงกุฎ
มง เบอร์สองนะ ไม่รู้เขียน ออกมองเห็นหรือเปล่าเอ่ย
ส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ
ผม
อยู่ที่ลาวก็ส่งได้หนองคายครับผม
ครับหรือพี่ พี่มีขนส่งที่ไหนที่พี่คุยไว้พี่บอกผมได้เลย ผมส่งให้ได้หมด
ได้ครับ ถ้าส่งลาวนะครับ
ลาวที่ไหนก็ตาม ขอให้พี่มีคนที่รับสามารถเอาพี่ไปส่งต่อได้ ผมส่งให้ได้ครับ
โอ้โหเอาวางป้ายเลยวางป้ายเลย
โอ้
โอเค นี่
พูดคุยนิดนึงก่อนลงแล้วกัน เหลือสามคนดูเลย
สเวตเตอร์ไม่มี hood ก็มีนะครับ
สเวตเตอร์ไม่มี hood สองพันนะ
ครับผม
แต่เดือนหน้าขออนุญาตขึ้นราคาหน่อยนึงนะครับ เป็น สองพันสามร้อย บาทนะ รวมส่ง
น้ำมันขึ้นครับผม
ครับ ของก็ขึ้นครับ พอจะหนาวแล้วขึ้นราคาเลยครับ
อืมครับ
งงเลยครับ
ใส่ไปเที่ยวเชียงใหม่
แจ็คเก็ตก็ สองพันเก้า สเวตเตอร์ฮูดก็ สองพันเก้า นะครับ กระสอบจิ๋ว สองพันเจ็ดร้อย นะ ผ้าขาวล้วนเบอร์หนึ่งเอา หกพัน นะครับ ราคาทุกอย่างที่พูดมานี้รวมส่งนะครับ ไม่ต้องมาคิดเพิ่มนะครับ
ใช่ฮะ
นัดรับไหว้อีกทีนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าไม่สะดวกก็ส่งนะครับ
สี่พันกิโล
หกคนดูสวัสดีครับ มีอะไรไหมครับ มีใครรับลูกนี้ไหม ลูกนี้เดี๋ยวผมส่งให้เลยนะ
ราคาพิเศษ
ครับผม ผมคิดแค่ สองพันเจ็ดร้อย เอ้ย สองพันเจ็ดร้อย นะ ผมส่งให้เลยลูกนี้ ถ้ามีใครเอานะ ถ้าไม่มีก็
แพ็คส่งให้เลย
ไม่มีก็ไม่มีครับพี่ ไม่มีก็อยู่กับผมจนนู่นน่ะ มีใครพูดคุยอะไรไหมครับ
กระสอบจิ๋วก็มีอยู่นะครับ
โอ้ มีบริการรีดด้วยไหมคะ ไม่ ไม่มีเลยพี่ ขอโทษด้วยนะครับ ไม่มีรีดให้เลยนะครับ ลูกค้าต้องเอาไปทำความสะอาดซักเองอะไรเองเลยนะครับ ราคา สองพันเก้าร้อย บาทรวมส่ง
แต่สภาพใหม่นะครับ เบอร์สองสภาพใหม่มากพี่ บางทีแทบไม่ต้องซักก็ขายได้เลยครับ ขายเลยลูกค้าเขาก็ไปซักเอง สภาพแบบใหม่เลอะไม่มีนะฮะ
ก็ลุ้นแบรนด์นะครับ การ์ตูนงานปงงานปักว่าไป
อืมเอาตัวนั้นมาชูดีกว่ามานี่ประมาณนี้อ่ะ นี่การ์ตูนก็ประมาณนี้เลยฮะ
บอลบ๊อบนะครับบ๊อบนะ
สวยเลยสเวตเตอร์ฮูด อ่านี่
ย้ำอีกครั้งนะครับว่า สองพันเก้าร้อย
ปั๊บ
บาทนะครับ รวมส่งนะ ซื้อหน่อยครับผมตอนนี้ ร้านไม่โกงนะครับ ส่งของทุกวันนะครับเลขอาจจะช้าหน่อย
ใช่ครับ ส่งฟรีครับผม
เลขอาจจะช้าบ้างเร็วบ้าง สิบลูก ห้าลูก มีราคาส่งให้แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง มีอะไรอีกไหมเอ่ย นาทีสุดท้ายกันให้มันครบยี่สิบห้า สั่งได้นะครับ กระสอบจิ๋วก็ยังเหลืออยู่ แปด ลูกนะ ยังไม่ไปสักทีเหนียวเหลือเกิน ไม่คิดเลยว่าจะเหนียวนะครับ มีแต่คนถามนะ ลองเปิดใจดูนะครับ เปิดใจซื้อดูนะครับ สเวตเตอร์เดือนนี้ สองพัน นะครับ เดือนหน้าขอขึ้นเป็น สองพันสามร้อย บาท แต่รวมส่งเหมือนเดิม ส่งเร็วติดจรวดเหมือนเดิม ค่าส่งก็เห็นอยู่นะครับ จะ สี่ร้อย แล้วนะครับ นิ่ม ค่าส่ง สามพันแปดร้อย แล้วนะครับ เอ้ยค่าส่งนี้สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบ
แล้วนะครับ แทบไม่ได้อะไรแล้วนะครับ ถ้าไม่ขึ้นนี่ ขออนุญาตขึ้นสามร้อยนะครับ
อนาคตอนาคตต้องมีอ่ะลูกละห้าร้อยค่าส่ง
ขอขึ้นเป็น ขอขึ้นอีกสามร้อยนะครับ สเวตเตอร์ ส่วนอย่างอื่นยังไม่ขึ้นนะครับ ถ้าโรงงานสั่งขึ้นผม ผมก็ต้องขึ้นตามนะครับ แต่ถ้าเขายังไม่ขึ้นผมก็ขายราคานี้ได้อยู่
โอเค
สี่คนดูมีใครจะกระตึงดึงดังอะไรไหมครับ
อืม ลูกพี่โทรมาละ
โอ้ นี่โทรมาเลยเลยอ่ะ งั้นผมลงเลยแล้วกันนะครับ ชูป้ายสักครั้ง อ่า แคปแล้วส่งมาได้เลยนะ
ฮัลโหลครับ